สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับใครที่ไปซื้อน้ำแข็งนะครับ ใน ร้านสะดวกซื้อนะครับ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นแก้วที่ขนาดแตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่เราจะกดน้ำแข็งกี่บาทนะครับ หลังจากที่เราได้แก้วมานะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับ เราทานน้ำแข็งหมดแล้ว แก้วอย่าทิ้งนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือเก็บไว้ทำแก้วเยตินะครับ นี่ครับก็สามารถ ใส่ให้เก็บความเย็นได้นานขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะมี กระดาษฟอยล์นะครับ แล้วก็ พลาสติกนะครับ กันกระแทกนะครับ หรือว่า bubble foil นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ เราก็จะนำกระดาษฟอยล์เรานะครับ มาห่อที่แก้วนะครับ แก้ว ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็จะใช้แก้วที่ขนาดแตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็น แก้วขนาดเล็กนะครับ1ใบนะครับ แล้วก็แก้วขนาดใหญ่1ใบนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ใช้ เทปกาวครับ ติดไว้นะครับ ติดกระดาษฟอยล์เราไว้ ครับติดไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราห่อไว้นะครับ อย่าให้มีช่องว่างนะครับ นี่ครับห่อไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำบับเบิ้ลนะครับ มาห่ออีกชั้นหนึ่งครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ บับเบิ้ลหรือว่าพลาสติกกันกระแทกเรานะครับ ครับห่อลักษณะนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ เทปกาวนะครับมาติดไว้นะครับกันเขาหลุดนะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ตัว กระดาษฟอยล์นะครับ ก็จะเป็นตัวป้องกันนะครับ ความเย็นระเหยออกมานะครับ แล้วก็เรามาเจอ พลาสติกนะครับ หรือบับเบิ้ลเรานะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะเป็นสูญญากาศนะครับ เพราะว่าเขามี ไม่ให้ ความเย็นผ่านได้อีกเช่นกันนะครับ ก็ง่ายมากครับวิธีทำแก้วเยตินะครับ จากนั้นเราก็เอาสวมลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าให้มีช่องว่างครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นรอยช่องว่างอยู่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแก้วเยตินะครับ จากแก้วน้ำแข็งนะครับ ร้านสะดวกซื้อเรานะครับ นี่ครับแจ๋วมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถนำมาเก็บความเย็นเราได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแก้วเยตินะครับ สามารถเก็บความเย็นได้นะครับ ครับเราก็จะปิดฝาเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถใส่หิ้วไปที่ไหนก็ได้นะครับ นี่ครับเก๋ไปอีกแบบนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ